สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมไม่ใช่โจจิรวัตรครับวันนี้ผมเป็นบูมจักรเพชรครับวันนี้เราจะพาเด็กๆน้องๆครับที่มีความชอบรถและชื่นชอบในวงการรถซิ่งแต่เด็กพวกนี้อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่เดี๋ยวเราไปพบกับคนพวกนี้กันนะครับว่าเขาทำธุรกิจอะไรทำไมเขาถึงมีความชอบในรถระดับรถสปอร์ตที่เขาขับกันอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะมีความสนใจในรถสปอร์ตเช่นเดียวกันวันนี้เรามาเริ่มกันกับกลุ่ม Traphouse นะครับสวัสดีครับน้องๆใครคนแรกอันนี้คือน้องๆจากกลุ่ม Traphouse ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
Traphouse เนี่ยมันมีความหมายไหมครับก่อนที่จะมาเป็น Traphouse ในวันนี้
คือจริงๆมันเริ่มจากการที่พวกผมไปรู้จักกับพี่นีโน่ครับที่เขาทำ beat แล้วเขาเหมือนมีสตูดิโอชื่อ
อ๋อ
Trap House ครับ
อ๋อ
เขาก็เลยชวนกันสร้างกลุ่มอะไรเงี้ยครับก็เลยใช้ชื่อ
ครับ
Trap House ไปเลย
แล้ววันแรกที่เริ่มเข้ามาเนี่ยมาถึงวันแรกเป็นแบบนี้หมดเลยปะหรือว่าแบบค่อยๆไต่กันมา
คือเหมือนตอนแรกมันเริ่มจากการที่พวกผมอยู่มหิดลด้วยกันอะไรเงี้ยครับเริ่มแรกรถก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนที่เจอพี่นีโน่ก็คือรถเป็นอย่างนี้แล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคก็คือค่อยๆเล่นรถมาแล้วก็ค่อยๆพัฒนากันมาว่าง่ายๆเถอะน้องตอนนี้อายุเท่าไหร่ทำงานอะไรแล้ว
ใช่ใช่ ตอนนี้23ครับยังเรียนอยู่
อ๋อยังเรียนอยู่มหิดลทั้งกลุ่มเลยป่ะหรือว่า
ก็มีส่วนใหญ่จะเป็นมหิดลครับแล้วก็มีศิลปากรกับมกรุงเทพอะไรเงี้ย
อ๋อ ซึ่งน้องๆมีความชื่นชอบในรถสปอร์ตในรถซิ่งอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ปกติแต่งรถกันเองไหม
ก็มีล่าสุดเพิ่งเริ่มทำอะไรกันเองครับ
อ๋อก็คือเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยจะต้องมีรถคอร์สยังไงอะไรยังไงแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราพาไปรู้จักใครคันแรกพารู้จักหน่อย
นี่นะครับน้องกัน
น้องการขับอะไรครับวันนี้
ครับC43
พระสวยนะปกติพี่เล่นพระ <laughs> แต่ว่าถ้าน้องจะปล่อยก็บอกพี่ไม่ใช่ C43
ครับ
คันนี้นี่ได้ tuning ไหม
ได้จูนมาครับ
ตอนนี้ตกที่ล้อเนี่ยเราพอใจที่กี่ม้า
ตอนนี้มันอยู่ประมาณ 410
อุ้ย418
ครับ
ซึ่งในระดับความเร็วปกติน้องซัดตลอดเวลาเลยปะ
อ๋อไม่ใช้ตลอดเวลาก็คือขับใช้ชีวิตปกติในเมือง
ใช้ชีวิตปกติ daily use ได้
ใช่ครับ
แล้วคันนี้มีอะไรจะบอกคนที่ใช้ C43 รุ่นนี้อยู่ว่าถ้าอยากจะใช้ C43 เหมือนกันมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของมันแล้วกัน
ซิ่งได้สปอร์ตแล้วก็หล่อ
โอเคผมสนใจคันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามนะครับคันที่2ครับ ขออนุญาตเชิญคันนี้
ได้ครับ
ของคันนี้เป็นรุ่นไหนอะไรครับ
C43 เหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็นก่อน facelift
จุดที่แตกต่างพี่ไม่รู้เลยน้องบอกพี่หน่อย
จะมีจริงๆกันชนหน้าเขาเปลี่ยนมาก็เลยจริงๆมีกันชนหน้าด้วยครับ
อ๋อ
แล้วก็ไฟหน้าครับ แล้วก็มีพวกหน้าปัดข้างในครับแล้วก็โบเขาจะใหญ่กว่าแต่ไม่
ครับ ครับโบก็จะมีความใหญ่กว่าในสต็อกโอเค
ใช่ครับแต่ไม่ได้ขนาด
ซึ่งตอนนี้ลงล้อนี่ tuning มา
419 ครับ
จะต่างกันอยู่นิดๆแต่วิ่งจริงๆก็แทบจะไม่รู้หรอก
นิดๆครับ เบอร์คันนั้นแรงกว่าด้วย
ก็คือพวกนี้จะอยู่ที่ไล่ข้างใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเข้าใจอ่ะคันนี้ล่ะ
วิน
ครับ
คันนี้แนะนำหน่อยฮะ
สวัสดีครับ
คันนี้ชื่ออะไรครับเป็นนายชื่ออะไรครับ
ผมชื่อวินนะครับ ผมขับซูรุ BRZ
BRC เนี่ยมีความโดดเด่นยังไงในความรู้สึกของเราที่ขับจริงแล้วแบบพวงมาลัยมันเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
จากที่ผมลองขับมาแล้วครับ คือความแรงมันไม่ได้เยอะมากครับ ขับสนุกอะครับ คือแบบเล่นโค้งอะไรพวกนี้สนุก
คือ เอาง่ายๆว่าในโค้งเนี่ยรอบอาจจะตีอยู่แล้วก็แบบมี feeling ที่ทำให้เราดันต่อได้แบบรู้สึกสนุก
ใช่ กดไปเรื่อยๆได้เลย เพราะมันเป็น NA ด้วยครับ ก็กดแบบกดทั้งโค้งได้
คือเอาง่ายๆว่าในโค้งเนี่ยคุณอาจจะลากรอบอยู่แช่อย่างนี้เลยก็ได้
ใช่
อ๋อในความเป็น BRC
ครับ แต่ถ้าทางตรงก็อาจจะหายนิดนึง
ในทางตรงเนี่ยเราก็อาจจะใช้รอบเยอะไม่มันก็อาจจะแบบหายนิดนึงตอนนี้ลงล้ออยู่ประมาณเท่าไหร่ที่คิด
ตอนนี้จูนมาอยู่196ครับ
ขับสนุกมาก
ใช่ สนุก ถ้าใน track ผมว่าสนุกมากครับ
ใช่เพราะว่ามันแทบจะไม่ต้องเบรกเลย
ใช่
ถูกไหมฮะ
โค้งอย่างเดียวเลยครับยิ่งโค้งเยอะๆคันนี้ยิ่งชอบเลย
คันนี้คือในช่วงล่างเติมไหมต้องทำไหม
ช่วงล่างผมไปทำช่วงล่าง stage 1มาแล้วก็แต่ว่าเป็นโช้คเดิมนะครับ
อ๋อใส่โช้คสต็อก
เป็นสปริงไอซ์อา
อ๋อใส่สปริง ISR
ใช่
ผมเคยใส่ใน WRX ก็มีความนุ่มๆแต่ก็เกาะ
แต่ก็เกาะใช่
ใช่ไหมมันจะแบบมีคำให้ตัวบ้างแต่ก็เกาะเลย
ใช่ ใช่ อาจจะแข็งกว่า standard นิดนึง daily ได้นี่ผม daily ทุกวัน
daily ทุกวัน ISR ตอบโจทย์คุณในตัวสปริงแล้วอย่างอื่นพวกค้ำอะไรพวกนี้เราเติมไหม
ใช่ ใช่ ผมมีค้ำหน้าอย่างเดียวเลยครับของ Costco
ซึ่งโดยปกติแล้วคนที่ขับซูบารุเนี่ยผมได้เจอและได้พูดคุยน้อยมากนะครับและวันนี้ขอเชิญคนต่อไปให้ผมหน่อยเชิญคนต่อไปให้ผมหน่อย ทำไมเราตัวใหญ่จัง
กินเยอะแต่เด็กพี่
โอเค
เมื่อกี้ยังกินแม็กอยู่เลย
โอ้สุดยอดเลย
ครับครับ
เราขับอะไรครับวันนี้
F30 330i ครับ
F30 330i มันแสดงว่ามันแรงมาแต่เกิดดิเครื่องเดิมๆเขาเป็นเบนซินกี่ลิตรครับ
2,000 ซีซี
2,000 ซีซี tuning ไหม
จูนครับ
คันนี้ลงล้อกี่ร้อย
285ครับ
285 เคยวิ่งใน
ครับ
track ยัง
ยังครับ
ผมเชื่อว่าถ้าคุณเซ็ตช่วงล่างดีๆวิ่งใน track อาจจะโคตรสนุกก็ได้
ครับ ประกันน่าจะไม่สนุกกับผมเท่าไหร่
อ๋อโอเคประกันอาจจะไม่สนุกแต่ในการใช้
ครับผม
daily use ของคุณคุณใช้ความเร็วในย่านอันนี้คือโช้คเดิมไหม
มันก็เหมือนเดิมโช้คบิวครับก็เหมือนเดิมครับ
อ๋อโช้คบิวสไตล์นะเป็นตัว
B6 ครับ
B6 ก็จะได้ปรับตัวไอ้นี่กับตัวอะไรนะ
ใส่สปริงโหลดใช่
สปริงเดิม อ๋อเซสปริงโดดได้โอเคอย่างคันนี้มีอะไรเป็นคอนเซปต์ของมันแล้วกันไหนเล่าให้ฟังหน่อยคันนี้แบบใช้
ครับ
daily use แล้วเล่าได้ว่ามันเป็น3คำสั้นๆแล้วกัน
ท่อกองจูน
ท่อกองจูนโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับคันนี้ครับคันนี้ฮะคันนี้ฮะใครครับมาฮะอันนี้สตาร์ทรถแสดงว่าเมียอยู่ในรถครับโอเคน้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อพีทครับ
ชื่อพีทน้องพีทนะครับวันนี้อะไรครับเนี่ย
ครับ เป็น Mustang 5.0 ครับผม
เป็น Mustang 5.0 5.0 ค่าน้ำมันต่อ
ครับ
week ที่คุณใช้ daily use ป่ะ
เดลิวครับ
ค่าน้ำมันต่อ week คุณเติมกี่ถัง
เติมวันละพัน
วันละประมาณ1,000 โดยที่คุณใช้งานทั่วไป
ครับ
แต่ว่าคุณได้สนุกกับมันแน่นอน
ใช่ได้สนุก
แล้วคุณวิ่งทางไกลวันหนึ่งต่อวันเนี่ยระยะทางเยอะไหม
ประมาณเกือบ100 โล
อุ้ย100 โลเลยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าคุณอยู่นอกเมือง
ใช่ครับอยู่ศาลายา
อ๋ออยู่ศาลายาได้ทำท่อไหม
อ๋อทำท่อมาครับ
อย่างอันนี้คือมันห่อแบบ
อันนี้เป็นปิดวาล์วไว้อยู่
ยังปิดอยู่ถ้าเปิดเดี๋ยวไปถ่ายที่โคโม่เดี๋ยวจะไปฟังคันนี้ที่โคโม่ว่ามันแบบเปิดวาล์วแล้วมันจะแบบเล้าแค่ไหน
ครับปิด สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I just wanna have fun, turn around, turn around. I just wanna have fun, turn around, turn around. I just wanna have fun, turn around, turn around. I just wanna have fun, turn around, turn around. I just wanna have fun, turn around, turn around. I just wanna have fun, turn around, turn around.
มากันต่อที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ มุมอร่อยโคโมขอ presentation เลยสวัสดีครับ วันนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับไทม์ครับผม
อ๋อ น้องไทม์ขับคันนี้รุ่นอะไรแบบไหนเล่าให้ฟังหน่อย
G20 M340i ครับ
340i
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าตัวแรงแต่เกิดใช่ป่ะ
ก็พอได้ครับ
แล้ววันแรกที่ได้รถมาเนี่ย ความรู้สึกของการรับรถวันแรกคุณขับอะไรมาก่อนนะ
ครับ C220D ครับ Diesel Power
เฮ้ย มันต่างกันอย่างนี้เลยดิ ความรู้สึกของการ
ใช่
feeling ของการที่มาจับคันนี้คันแรกเป็นยังไงตอนนั้น
คือผมเคยลองไป test drive มาแล้วรอบหนึ่งของ M Thailand รู้สึกมันติ่มพี่
อือฮึ
แต่พอเวลามาลองคันนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งก่อนซื้อรู้สึกว่าเออมันก็ไม่แย่
มันติ่ม ไม่แย่
ซึ่งมารู้ทีหลังว่าแต่ละคันแรงไม่เท่ากัน
อ๋อ มันเกิดจากสต็อกเดิมๆก็ไม่เท่ากันแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่ห่างกันแบบ
อ๋อ
30-40 ล้อได้ครับ
ซึ่งอย่างคันนี้ทำอะไรมาเยอะไหม อยากรู้ว่าคนที่เล่น B58 จริงๆ เขาจูนอะไรกันบ้าง หรือใส่อะไรกันบ้าง
ผมกล่องล้อครับ ก็คือมีแค่ท่อเมื่อก่อนมีกองเปลือยด้วย แต่ตอนนี้อากาศดีผมเลยเอาออนเดิมกลับมาใส่ เพราะว่ามันเย็นกว่า
มันเย็นกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็ในช่วงที่เราใช้ประจำวันเนี่ย daily use เนี่ยแบบว่ากินน้ำมันเยอะไหม
ขับให้ดีขับได้ครับ10 รถขับได้ขนาดไม่มี
10รถ
cat แล้วขับได้
อ๋อ
พอได้ครับ
คือเราจะบ่งบอกได้ไงว่าคันนี้เป็นสุดที่รักของเราเนี่ย เราอยากให้คำนิยาม3คำแล้ว
ผมให้อันเดียวเลยกันครับ มีเต็ดครับ
มีเต็ดนะโอเคนะมันดีตรงมีเต็ดนี่แหละ
ใช่ครับ
โอเคเวลาจะออกเวลาจะไม่ต้องกลัวว่ารถสะบัด
ถ้าแล้วออกโค้งมาตะกุยสนุกเลยครับ
นี่คือ feeling ของคนที่ได้ขับจริงๆนะครับบางท่านไปฟังนักแข่งไปฟังอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้รับรู้เท่าผู้ใช้งานจริงนะขอบคุณมากนะจ๊ะ
นะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับคันที่ตอนนี้มีอยู่คันเดียวในไทยนะครับมาแกนเดี๋ยวเราไปฟังเจ้าของรถกันดูนะครับสวัสดีคุณโตโต้ครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงคันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับรุ่นอะไรนะครับเนี่ย
Renault Megane RS ครับ
Renault Megane RS ซึ่งเป็นรถขับหน้าอธิบายคันนี้หน่อย
เป็นรถคล้ายๆเหมือนรถ track toy ครับผมจะเป็นคู่แข่งถ้าเทียบกันก็ตระกูลพวก Civic Type R พวกGolf GTI Club Sport อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะจุดเด่นก็จะของ Renault ก็จะอยู่ที่เป็นเกียร์ DCT
เป็นเกียร์ DCT ด้วยเหรอ
ใช่ครับเกียร์ DCT แล้วก็เลี้ยวสี่ล้อครับ
เลี้ยว4ล้อ
ใช่
แสดงว่าการอยู่ใน track ของคุณเนี่ยเวลาต้องดี
มันจะโกงกว่าชาวบ้านเขานิดนึงโดยที่ว่าล้อหลังมันเลี้ยวได้พวกโค้งมุมหักๆแคบๆมันจะได้เปรียบกว่า
ยัดได้เลย
ลายแปลกๆวาดเอาได้เลย
แต่ถามว่าเบาะเดิมๆมานี่มันใส่ Recaro มาให้เลยเหรอ
ให้ CS มาจากโรงงานเลยครับทุกอย่างที่เห็นก็คือโรงงาน
โอ้โห
100% เลย
ภายในเดิมๆคันนี้เนี่ยถ้าตอนนี้ผมเห็นบอกว่าจะปล่อยด้วยปล่อยเท่าไหร่
ตอนนี้ปล่อย3 ล้านครับ
3 ล้านถ้วนคุณกำตังมาจัดไฟแนนซ์ได้ผ่านคุณได้รับเรโนขับหน้ารถ track ที่สามารถทำเวลาได้ดีทั้งในสนามแล้วก็ Daily Use ได้
ใช่ครับ
Daily Use ทุกวันไหม
ใช้ทุกวันครับผม
ตกกี่กิโลลิตรครับ
ไม่เคยนับเลยแต่ก็ประหยัดอยู่นะครับเพราะว่ามันยังไงดี
เกียร์มันกี่เกียร์อ๋อ6 เกียร์
แต่อยู่ในเมืองใช้ไม่ถึง6เกียร์เลย
ก็เอาง่ายๆว่าตีนต้นตีนปลายผมว่าคันนี้3 ล้านได้จับ feeling ดีๆเรียนเชิญนะถ้าใครอยากซื้อติดต่อโต้ได้เลย
ติดต่อมาได้เลยครับ
โอเคครับ ก็คันนี้นะครับจากที่ดูแล้วเราเป็นเซียนพระเนี่ยเราเห็นหลวงปู่ดูวัดสแกเนี่ยนะครับเหมือนจะม้าปลุกเสกคันนี้เนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอน นะครับ